นาบุญ วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วันเกิดนาบุญ พูดตามแม่ก่อน วันนี้วันเกิด
แม่ หุ่นยนต์มีตุ้งด้วยอ่ะ
โอ้หุ่นยนต์มีตุ้ง
หุ่นยนต์
โอ
หุ่นยนต์มีตุ้งด้วยอ่ะ
้ โอ้สุขสันต์วันเกิดนาบุญครับ
มี หัวใจ มีหัวบุญด้วยอ่ะ
โอ้ ไหน ชอบไหมครับ
แกค่ะ
แกะเธออย่าพึ่งเดี๋ยวแม่รีวิวก่อนอู้
ว้าว
ว้าว โอ้หุ่นยนต์เขาเป็นอะไร robot ค่ะ โอ้เขามีตุ้งด้วยไหนไหนหันมามองกล้องก่อน
อีโออะอีโออะ
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบสุดๆเลยเหรอ อ่ะยิ้มหล่อให้ดูก่อน เออขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับแม่ฮานัน
พนมมือ เออขอบคุณครับแม่ทำงานอ่ะพนมมือด้วยครับ อ่ะขอบคุณสวย
ขอบคุณสวยๆ
ๆไม่ก็ขอบคุณครับพนมมือครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะหมูครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะมากครับ
รักมากครับ
รักมากครับ
นาบุญ3 ขวบครับ นาบุญ3 ขวบครับ
น้ำบุญสำคับครับ
<laughs> วันเกิดของนาบุญแม่ก็เลยซื้อของเล่นให้ใช่ไหมครับ
น้ำบัดกระบุญเล่นหุ่นยนต์อยู่ครับ
เออไหนขอดูหน่อยว้าวได้เป็น
นู่นนี่นี่
robot ด้วย
อันนี้รถอันนี้รถใหญ่
อันนี้อะไร
อันนี้หัว
อันนี้หัวเขาเรียกว่าหน้ากากครับ อ่ะพูดใหม่สิหน้ากาก
อันนี้ หน้ากาก
หน้ากากแกะเลยไหม อ่ะมานั่งตรงนี้มานั่งตรง
อี โออะอีโออะ
รองคานนี่มา มาตื่นมาก็ได้ของเล่นเลยโอ้ยพังแล้ว
พังแล้ว คุณยายพังแล้ว
โอ้ มีหุ่นยนต์เขาโอ้เขาแปลงร่างได้ด้วยนะนาบุญ โอ้เขามีตุ้งมีแปลงร่างมีใส่หน้ากากด้วยโอเคไหม อยากได้ไหมอ่ะแม่แกะให้มามามา อ่ะโอเค bye bye ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค